สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเก็บบักนาวนาอีพ่อจ้า มีความแบบทุลักทุเลมาก จั่งใดก็ช่วยดูให้จบเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า กดติดตามให้นำเด้อ ขอบคุณค่ะ มันยากเนาะโว้ย เฮ็ดผู้เดียว ถ่ายผู้เดียว ลำบากให้ก็หาเงินอีก <laughs> ชีวิต เอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้ว ตายตายตาย ฮอดรีสอร์ทแล้ว โอ้ย บักนาวพวกนี้ปลูกมา อั่น สิสิบปีแล้วว่าสิโละ ก็ทยอยทยอยโละอยู่ แต่ตอนนี้มันก็พอมีกินอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ว่าสิโละอยู่ อีพ่อเลาเก็บไว้ให้แล้ว สบายแล้วเรา สบายแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว โอ้ย